3 นิ้วมีจุก ห้างฟ้องเองบุกรุกหยุดเอเปกแถมทำกับรปภ.รายงานข่าวแจ้งว่า Twitter เจ๊จุกคลองสามที่มีผู้ติดตามกว่า 81,000 บัญชีได้โพสต์ภาพแคปหน้าจอจากผู้ใช้ Facebook ท่านอุทัยแท่นรัฐโพสต์ภาพหมายเรียกจากสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันลงวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ซึ่งออกโดยร้อยตำรวจเอกสิทธิกรวิจิตรโสภารองสารวัตรสอบสวนสน.ปทุมวันที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งมอบหมายให้ผู้รับมอบอำนาจกับพวกฟ้องในข้อหาร่วมกันบุกรุกโดยให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 5 มกราคม 2566 เวลา 13 นาฬิกาซึ่งเจ้าตัวโพสต์แคปชั่นระบุว่าของขวัญปีใหม่เลยนะ ผู้ใช้ Twitter นามว่าเจ๊จุกคลองสามระบุสาระสำคัญว่าว้าวค่ะศูนย์การค้าดังกล่าวฟ้องพวกป่วนเมืองได้สักทีเรียกร้องสิทธิเสรีภาพด้วยการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นมันต้องโดนหนักๆค่ะปรับให้จุกเลยนะคะที่จริงผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลในภาพก็ควรจะโดนด้วยนะพร้อมภาพที่ระบุว่านางสาวแทนอุทัยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรหยุดเอเปกซึ่งเจ๊จุกคลองสามระบุว่าเหตุการณ์นี้ไงคะยังจำกันได้หรือเปล่าที่ไปทำร้ายรปภ.ด้วย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรหยุดเอเปกนำโดยนายโสพลสุรฤทธิ์ดำรง หรือเกตโมกหลวงริมน้ำนางสาวณัฐนิชดวงมุสิทธิ์หรือใบปอทะลุวังนายนพสิทธิ์ตรีระยาภิวัฒน์หรือสายน้ำทะลุวังนางสาวแทนอุทัยแท่นรัตน์หรือพิมพ์กลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอกสวมชุดสีเหลืองแดงเลียนแบบชุดหมีภูเพื่อล้อเลียนใบหน้าผู้นำประเทศที่เข้าร่วมประชุมรายหนึ่งทวงถามความรับผิดชอบต่อกรณีเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 พร้อมเรียกร้องให้ยกเลิก BCG โมเดลและให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่โดยผู้ชุมนุมรวมตัวที่ลานใต้อาคารลิโดคอนเน็กโรงภาพยนตร์ลิโดเก่าถนนพระราม 1ก่อนบุกเข้าไปในศูนย์การค้าแห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามขัดขวางบริเวณประตูไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปในพื้นที่ทั้งประกาศผ่านเสียงตามสายของศูนย์การค้าว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลและชูป้ายว่าสถานที่ส่วนบุคคลขอสงวนสิทธิ์ในการใช้พื้นที่ภายในและบริเวณโดยรอบอาคารเฉพาะกิจกรรมที่ได้ขอล่วงหน้าและได้รับอนุญาตเป็นหนังสือแล้วเท่านั้น ในกรณีที่มีการฝ่าฝืน บริษัทสงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามกฎหมายรวมถึงฟ้องเรียกค่าเสียหาย แต่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ยอม ใช้กำลังผลักดันจนฝ่าเข้าไปได้ แล้วเดินตะโกนไปรอบศูนย์การค้า ระหว่างนั้นเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายยื้อยุดกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ศูนย์การค้าที่พยายามขัดขวาง จนป้ายเอเปก 2022 Thailand ที่ตั้งประดับไว้ในห้างพังเสียหาย ท่ามกลางความตกใจของประชาชนทั้งคนไทยและต่างชาติที่กำลังเดินจับจ่ายชมสินค้า จากนั้นจึงได้ไปที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย แล้วได้นำธงสัญลักษณ์การประชุมเอเปก 2022 มาชู แล้วสาดของเหลวสีแดงคล้ายเลือดหมูที่เตรียมมาใส่จนเปรอะเปื้อน พร้อมตะโกนคำว่าเอเปกเลือด ก่อนจะเดินไปในศูนย์การค้าอีกแห่งหนึ่ง ย่านสี่แยกราชประสงค์ แล้วเดินออกมารวมตัวกันด้านนอก ทำกิจกรรมปิดท้ายด้วยการยืนสงบนิ่ง ชู3นิ้วเป็นเวลา1นาที แล้วแยกย้ายกันกลับไป อย่างไรก็ตามภายหลังบนโซเชียล มีการแชร์คลิประหว่างที่ผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรหยุดเอเปก มีการเข้าล็อกคอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของศูนย์การค้า ที่พยายามยืนขวางบนบันไดเลื่อน เพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมขึ้นไปก่อความวุ่นวายด้านบน แต่ถูกผู้ชุมนุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บอีกด้วย รายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าม็อบราษฎร พยายามใช้พื้นที่ศูนย์การค้าทำกิจกรรมทางการเมืองบ่อยครั้ง สร้างความไม่สะดวกแก่ลูกค้าที่มาใช้บริการ ซึ่งมีทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทั้งที่ศูนย์การค้าดังกล่าว พยายามขอความร่วมมือไม่ให้ใช้พื้นที่ศูนย์การค้าทำกิจกรรม เนื่องจากเป็นสถานที่ส่วนบุคคล และที่ผ่านมาไม่เคยมีการดำเนินคดีใดๆมาก่อน สำนักข่าว vihok news รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะถอยไปได้อย่างไร เสียดายวันเวลา กว่าจะฟันฝ่ามาตั้งไกล ผ่านลมและผ่านฝนจนเกือบจะพบตะวันสดใส แล้วทำไม หัวใจ จะหยุดฝัน เธออย่าเพ้ อ่อนแอ แพ้ไม่ได้แปลว่าจบ สิ่งล้ำค่าที่พบคือประสบการณ์ ไม่มีนักสู้คนไหน ไม่เคยเจ็บปวดร้าวรานรางวัล บางครั้งต้องแลกด้วยน้ำตา
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายร้ายหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายร้ายหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเรานั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน